เอาละครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Ijul Piece นะครับผมไม่รู้ว่าผมอ่านชื่อ map นี้ถูกไหมนะครับแต่ว่าเอาไปแปลมาใน Google ว่ามันอ่านว่า Ijul Piece นั่นเองนะครับผมไม่รู้ว่าภาษาอะไรนะฮะซึ่งมีคนดูนะครับแนะนำ map นี้มาให้ผมนะลองมาเล่นดูนะผมก็ลองมาศึกษาดูนิดหน่อยนะครับว่ามันมีอะไรให้เราทำบ้างซึ่งมันมี เค เจ ด้วยนะฮะผมก็เลยคิดว่าจะเติม เค เจ มาในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับเพื่อที่จะมาฟาร์มให้เลเวลตันแล้วก็ map นี้นะครับเลเวลตันอยู่ที่ ห้าพัน นะบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับมันอาจจะดูแบบน้อยกว่า map หลายๆ map ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันขึ้นง่ายหรือเปล่าไงเลเวลอะประเด็นเอาเป็นว่าก่อนที่ไปดูคลิปนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับฝากกดไลค์ด้วยสักคนละทีนะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูกันเลยครับผม Crystal Shop เว็บเติม Robux ราคาสุดคุ้มแถมมีบริการกด game pass map ต่างๆอีกด้วยไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits All Star Anime Adventure Baseball Toilet Tower Defense และยังมีบริการหาของในเกมอีกด้วยนะครับหรือถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากมี ไอ ดี เล่นแต่ไม่อยากฟาร์มเองทางร้านก็จะมีไก่ตันมาเสิร์ฟถึงที่ครบขนาดนี้ต้องที่นี่เลย Crystal Shop เข้าเกมมานะครับทุกคนจะเห็นได้เลยว่า map ค่อนข้างที่จะมืดเลยนะตอนนี้อยู่มาสามนาทีจะสี่นาทีแล้ว map ยังไม่สว่างเลยก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะไปฟาร์มเราต้องไปเติม เค เจ ก่อนซึ่งผมก็ได้ทำการเติม Robux มาแล้วนะครับทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux เพราะงั้นฝากกดไลค์ครบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไลค์ด้วยนะฮะ เค เจ ก็อยู่ตรงนี้เลยครับผมนี่เราสามารถกดซื้อได้ฮะกดแล้วหมดตูดอะบอกเลยลองรีดูนะฮะซื้อยังเรียบร้อยครับซื้อแล้วนะตอนนี้ยังไม่เข้าตัวนะครับอาจจะต้องรีตัวก่อนหรือถ้าเกิดว่ารีตัวแล้วยังไม่มาอีกผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องไปเอาที่ไหนนะนะเอ้ยไม่มีไม่มีจริงมันอยู่ที่ไหนวะผมไม่รู้อ่ะเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะครับว่า เค เจ มันอยู่ที่ไหนโอเคครับผมไปดูมาแล้วนะครับเขาบอกว่าอยู่ที่เกาะเอ่อ Boss Island นะฮะขอให้ได้เหอะถ้าไม่ได้นี่คือผมร้องนะเว้ยเก้าเก้าเก้าเลยเนอะนี่ไงครับเจอละชึบอ่าลองเปลี่ยนดูนะครับได้ไหมอ่าได้ด้วยโอเคครับมีทั้งหมดสี่ skill เลยเหรอไปกลับเกาะแรกก่อนอันนี้คือผมใช้ผลประตูนะครับมันก็เลยเดินทางได้เราต้องฟาร์มตรงนี้นะครับยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบคลิกคืออะไรอ่ะผมไม่รู้อ่ะลองดิคืออะไรเอ่ยเอ่ออ๋อเป็นการกระโดดเตะแล้วก็มีสายฟ้าแกใช้ Black Flash หรือเปล่าวะลองต่อยต่อยได้ไหมอ่ะต่อยปกติได้นะครับถือว่าดีจะได้ใช้ฟาร์มได้นี่กดกดอีกดิกดอีกมาละถีบเลยเฮ้ยขึ้นมาหกเวลเดี๋ยวนะตีตัวเดียวได้แค่หกเวลเองเหรอวะเตะเลยโอเคได้มาเก้าเลเวลแล้วครับผมว่าชิบหายละทำไมมันขึ้นช้าจังเลยวะแต่ว่าได้ stat มาโคตรเยอะอ่ะเอออัพเป็น strength เลยแล้วกันนะครับผมว่าน่าจะเป็นหมัดนะสำหรับ เค เจ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยไปหาโค้ดใส่ก่อนแล้วกันนะครับมันจะได้แบบเออเร็วๆนะเรียบร้อยแล้วครับผมใส่มาก็ได้เงินทั้งหมด หนึ่งจุดสองแปด บี นะครับกับ gem อีก หนึ่งจุดหนึ่งแปด เอ็ม นะฮะโค้ดทั้งหมดนะครับผมจะทิ้งไว้ในคอมเมนต์นะเอ่อตรงนี้สามารถ remove item ได้นะครับเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างตรงนี้ซื้อคาตานะใช่ไหมซื้อมาเลยได้ไหมอ๋อขาดหินหนึ่งก้อนอันนี้คืออะไรอ๋อนี่คือที่สุ่ม item นะครับมันจะมีโอกาส drop ประมาณนี้ถ้าเป็นเพชรมันจะมีโอกาส drop เยอะขึ้นสุ่มแบบรัวๆเลยได้ไหมเฮ้ยสุ่มได้แบบรัวๆเลยแล้วของจะเข้าตรงไหน Inventory อ๋อนี่ไงเอ้ยเดี๋ยวนะได้แล้วมาโกคู super hair ของระดับ mythic นะฮะซื้อได้แล้วใช่ไหมดาบนี่ไงได้ละคาตานะผมขอแบบเออฝึกเล่นก่อนนะครับเดี๋ยวลองสุ่มแบบอันนี้ดิมันจะมันจะ drop ง่ายกว่าเดิมไหมของแบบ rare ๆโอ้ได้ผลน้ำแข็งเฮ้ยเดี๋ยวผมผมได้แล้วมาอีก Hollow Orb น่าจะอีจิโกะแหละผมว่า Hollow ได้ red hair มาครับผมแดงของเชียงคูดเปล่าอยากรู้ว่าผมยูจิมันทำอะไรได้บ้างตรงนี้ปะเออน่าจะตรงนี้นะฮะนี่ไงสามารถทำหมัดยูจิได้ตรงนี้นะครับโอ้ยได้ Hollow Orb มาอีกแล้วแล้วตรงนี้นะคืออะไรโอ้ยนานทีเจอ map ที่มีอะไรให้เราสุ่มแบบนี้นะครับเกลือมากโอ้ได้ละชื่ออะไรเนี่ย Indomitable Force คืออะไรไม่รู้ว่าแต่ว่าบวก damage ค่อนข้างเยอะ แปดสิบห้า แล้วก็บวก เอช พี อีก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คืออะไร Family ยังมีให้สุ่มอีกเหรอ โอ้โห ชิบหาย <laughs> จะได้เล่นไหมเนี่ย ขอสีทองแล้วกัน โอเคครับ สุ่มได้มาเป็นในเรื่องของเกสกะเอ่อ Vanguard นะครับผม คืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่ว่ามันจะมี buff ด้วยนะครับ เป็น day buff กับ night buff นะครับผม ตอนเช้าเนี่ยจะ drop เอ่อ item สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก damage อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลางคืนนะครับจะได้ เอช พี นะฮะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ money สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ยมีอย่างงี้ด้วยเหรอวะ โอ้ยครับ เราก็ test ไปพอสมควรนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยมาฟาร์มกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะเสียเวลาเกินไป นี่นะ โอเค ผมขอดู skill ก่อนแล้วกันนะครับ skill ต่อมาชื่ออะไรไม่รู้ ลองใช้ดิ นี่คืออะไรเอ่ย อ๋อเป็นการต่อยรัวๆปะอ๋อนี่ไง อ้อมไปด้านหลังแล้วก็เตะ อ๋อแต่อันนี้เตะไม่เข้าเหรอ น่าจะเตะได้แค่ตัวที่โดนล็อกนะครับ ตัวแรกที่มันตายไปอะไรประมาณนั้น โอเค เวลสิบสี่แล้วฮะ อืมอือ
さあ、最後だ。
ท่า C คืออะไร คุ้นๆเหมือนเคยเห็น
平然爆弾。
ใช่ปะ นี่ไง เฮ้ยโคตรเท่อะโคตรเอาอะมันมีแบบวงแดงๆขึ้นมาตรงตัวมอนอะตอนที่เราจะตีมัน มันก็เลยรู้สึกไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่อะเพราะมันขัดตาเว้ย
平然爆弾。
โอ้แต่ท่านี้แม่งเท่ดีว่ะ เนี่ยมันมีวงแดงๆนะผมให้ดู เนี่ย part แดงๆอะขึ้นมาไหนดู skill สุดท้ายดิ Unlimited Flex Work คืออะไร ไม่รู้จัก
でも、
<laughs> เฮ้ยอ๋อท่านี้เอง
もうそんなことは。
โอ้โห แล้วเพลงอย่างดัง
なぜならば、これで終わりだからだ。ケージェーのにじゅういちもまた。
โอ้ยเท่ว่ะ เท่กว่าที่คิดเยอะ
拳銃乱作拳。
โอ้ยเออมันก็ดูเท่นะครับ แต่ว่ามันเหมือนแบบไปไม่สุดอะเพราะว่าไปได้เยอะกว่านี้เว้ย เก้าเก้าเก้า Robux ของผมอะมันควรสวยกว่านี้นิดนึง ตอนนี้ผมเวลยี่สิบเจ็ดนะครับ ต้องฟาร์มตรงนี้ใช่ไหมนี่ไงตรงนี้เวลยี่สิบห้า มาดิ มาดิ ยี่สิบคูณสามไอ้น้องโดนไปหกสิบที เรียบร้อยโหเตะทีเดียวขึ้นมาเลเวลสามสิบเอ็ด ขอต่อยรัวๆหน่อยไอ้ ต่อยใครไม่มีใครให้ต่อย <laughs> โอเค
さあ。
ใช้ท่านี้แล้วกันนะครับ รวมมอนได้ดี ลงไปเลยเพื่อน
平然爆弾。
เต็มหน้าบอกเลย เรียบร้อย โอ้ได้เพชรด้วย เออหกสิบสามนะครับ เราต้องเปลี่ยนมาตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้เวลห้าสิบถ้าจะไม่ผิด อ้าว อย่างนี้ก็ต้องโดนต่อยรัวๆหน่อย นี่โคตรเท่เลย นี่ damage จะไม่สุดเลยนะเว้ยแต่ว่ามันตายก่อนอะเอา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 เก่งเหรอเก่งเหรอเฮ้ยเก่งว่ะแป๊บนึงย่ำกระหม่อม นี่นะโอเคเลเวลเจ็ดสิบสองนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าต้องฟาร์มถึงเวลเท่าไหร่นะผมขอสักเออแปดสิบแล้วกันเดี๋ยวลองเปลี่ยนเกาะดู ลงมาแบบเท่ๆเลยครับพี่
平然爆弾。
ระเบิดอืมโคตรเท่เลยแปดสิบแล้วครับโอเคผมอัพมาสามร้อยสิบหกแล้วนะครับสำหรับเอ่อ stat เดี๋ยวเรา warp เกาะเลยแล้วกันต่อไปน่าจะ jungle นะครับอันนี้หนึ่งร้อยอ่ะต้องหนึ่งร้อยเออผมว่าน่าจะตีได้อยู่มั้ง ไหนลองหน่อยดิ ได้แหละคงไม่ได้ยากหรอกตีตรงนี้ขึ้นหนึ่งร้อยพอดีมั้ง
平然爆弾。
นี่ไงโอเค เก้าสิบสาม โอ้ยเจ๋งว่ะตรงนี้ก็เออ set spawn นะครับผมว่ามันจำเป็นเว้ยไม่จำเป็นเลือดผมไม่จำเป็นต้องอัพด้วยจริงๆผมไม่ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวเลยมันมันไม่ตีเราอ่ะเราระเบิดทีเดียวมันก็ตายแล้วอ่ะ <laughs> โคตรเวอร์เลยเว้ยแล้วบนนี้อะไรร้อยห้าสิบนะครับมันต้องเก่งมากแน่เลยขอลองหน่อยดิอ้าว โหดจังวะ เค เจ อัพให้แบบสามารถต่อยบอสต่อยมอนตายภายในหมัดเดียวได้เลยปะ อ่านี่ไงหมัดเดียวไปสวรรค์อืมเฮีย One Punch Man ไอ้น้องเกาะต่อไปเวลเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่ตรงนี้ยังขึ้นอยู่ตีตรงนี้แหละ เหมือนแม่งขึ้นแค่ตัวละหนึ่งเวลอะร้อยแปดสิบสองแล้วฮะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเกาะกันดีกว่าเกาะต่อไปได้เป็นเชียวทาว warp ครับทาเวลทำไมมัน warp ช้าจังเลยอ๋อเวลสองร้อยแล้วไงวะผมว่าผมเก่งพอที่จะฆ่าพวกมันวะ มารวมได้ไหมขอให้รวมได้ ได้หมดไหม โอเคได้หมดเลยทุกตัว นี่ก็สบายดิถ้าเกิดว่า stat เราเยอะแล้วแบบเราตีแรงอ่ะงี้เราก็สามารถรัดเวลได้ดิพูดแล้วก็น่าสนใจ Sonic Bomb มันอ่านว่าอะไรไม่รู้ผมเรียก Sonic Bomb แล้วกันฮะ
平然爆弾。
อืม Stoic เหรอ Stoic Bomb เหรอโอเคลองขึ้นไปดูข้างบนดิทำไมเดินช้าจังเลยอ๋อวิ่งได้เวลสองร้อยห้าสิบไม่เอาอ่ะกากโอ้ยมีกล่องมีกล่องเก็บกล่องก่อน อืมเปิดเลยได้มา สองพันห้าร้อย โอเคไม่ต้องให้ก็ได้ทีหลังตรงนี้จะมีโอกาส drop โยรุ shard เอาไว้ทำอะไร ดาบโยรุเหรอ ยังมีโยรุอีกเหรอว่าเกมนี้ <laughs> อันนี้เวลสามร้อยนะครับน่าจะโดนทีเดียวตายเหมือนกัน
平然爆弾。
แรงเกินอ่ะนี่ไง ทีเดียวไปสวรรค์ที่จริงผมสามารถสแปมตรงนี้ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับตาย โอ้โหหมัดเดียวตายเลยอืมถีบหน้าป้าบแล้วมันเกิดอย่างเร็วเกิดเร็วแบบนี้ก็สบายพี่แล้วน้อง สแปมเลยต่อไปไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าเรายังไม่ถึงสามร้อยด้วยซ้ำเรามาตีตรงนี้ละ คลิกเข้าไปเต็มหน้าตีมันข้างนอกน่าจะได้เยอะกว่าปะเนี่ยลองหน่อยดิ ผมต้องไปไกลครับพี่ drop เยอะๆหน่อย
平然爆弾。
ระเบิด ข้างนอกก็ได้พอได้อยู่นะครับไม่ได้เยอะเวอร์วังขนาดนั้นรัดเวลเลยได้ไหมเอาแบบโหดเลยอ่ะอันนี้ drop อะไรซิดเอกคือเมื่อกี้ผมสุ่มได้เยอะแล้วบาร์กี้โทนี้มอนเยอะดีผมว่าสแปมตรงนี้แหละสบาย เค เจ แม่งโหดอยู่แล้วอ่ะจริงๆระเบิด
平然爆弾。
เออมันต้องงี้ดิวะโอ้แล้ว drop อย่างง่ายเลยตอนนี้ก็ได้มาทั้งหมดสองร้อยเก้าสิบเจ็ดจริงๆผมตรงนี้ได้เรื่อยๆเลยนะยันห้าร้อยอะผมว่า มันรัดเวลได้อะโดยที่เราไม่ต้องเอ่อฟาร์มตามเวลนะฮะไม่ต้องฟาร์มตาม quest อะ มันฟาร์มได้เลยเว้ยคล้ายๆกับ map Blox Fruits นะครับเหมือนกันฟาร์มได้มั่วเลยขอให้ได้เวลก็พอ ระเบิด มันโดนไม่ครบทุกตัวน่าเสียดายตรงนี้นะครับไล่เก็บได้ไหม สแปมต่อครับ ต่อยแบบรัวๆต่อยรัวๆสามร้อยแปดสิบหกแล้วถ้าเกิดว่าพูดไม่ชัดต้องขออภัยครับอัดคลิปค่อนข้างที่จะดึกเลยนะ โอเค ถึงเวลาลงอีกรอบหนึ่ง มันได้แค่สี่ตัว ใช่ปะเดี๋ยวหลังจากที่ฟาร์มเสร็จผมจะลองไป craft ยูจิดูนะครับยูจิ craft ง่ายอยู่ผมอยากรู้ว่า skill จะเป็นไงไง ลงเลย ระเบิดอืมสี่ร้อยสามสิบเอ็ดแล้วครับไวมากผมอยากจะลองไปรัดเวลแบบตัวโหดดูมา ลงมา อืม เวลสี่ร้อยห้าสิบแล้วครับผมต่อไปเป็นบอส island เหรอก่อนนี้เอาไว้เสกบอสอะซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเสกยังไงที่เราได้ไข่มานี่คือที่เอาไว้เสกหรือเปล่าลองเสกอะไรดีวะผมกลัวกลัวเสกแล้วมันมันโหดเกินอ๋อมันสามารถเลือกได้ว่าจะใช้เงินในการเสกหรือว่าจะใช้สุคุนะเอกคือไม่มีอะใช้อะไรดีอ๋อนี่ไงมันผมมีเหรอวะ เฮ้ยแล้วผมจะสู้มันได้ปะเนี่ย เอาชิบหายละเอาแล้วเสกมาตอนนี้ <laughs> ไม่มีจุด save ด้วย เอามาดิ
平然爆弾。
อืมโอ้โหแรง พี่โหดเกินนี่สุคุนะนะเว้ยเอาอีกดิ สุคุนะก็สุคุนะอะไรเว้ย ผมว่า KJ โอ้โหแล้วสุคุนะ drop โคตรน้อยอ่ะอันนี้คือบอสจริงปะเนี่ยเดี๋ยวลองซิด spawn เลย มา โดนแน่โดนเซตหยออืมต่อยแบบรัวๆครับแล้วก็ เฮ้ยเฮ้ยพี่แกสวน ชิบหายละโอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่กอดโอ้โอ้ชิบหายละ เฮ้ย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 มันปล่อย skill ทีเดียวผมตายพี่โหดเกินแล้วไงวะผมกลับมาใหม่วะพี่ตอกเลยไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอกจริงๆนี่ไงนี่ไงพี่แกแค่ skill แบบแรงเฉยๆไงผมจะแบบเอารัวๆเลยนะฮะ มาเป็นชุดอะ ลองดิ โดน
爆弾。
อืมเอ้ยทีเดียวตายเอออ่อนวะ ไอตัวที่ปล่อยขึ้นดาบเมื่อกี้ไปไหนแล้วไม่เห็นเก่งเลยวะอืมทีเดียวพอเองอะลองอิจิโกะดิมา ตอนเช้ามีโอกาส drop ของเยอะนะฮะเพราะว่าเรามีคูณสองไม่ใช่คูณสองดิมีสิบห้าเลยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการ drop ตอนเช้าโอ้มันก็กากนี่มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นวัสโตลอดคืออะไรผมไม่รู้จักเองคือใคร อิจิโกะอีกร่างหนึ่งไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าไม่เคยดูแต่น่าจะใช่ครับมาจากเรื่องเดียวกัน ตายเฮ้ย ไม่ตายต้องแถมไม่ตายต้องแถมเกือบเกือบเกือบชิบหายแล้วเกือบโอ้โหโอ้โหเอาแล้ว skill พี่แกจะค้างอย่างเงี้ยนะผม drop อะไรมา drop กล่องโอ้มีโกโจด้วยอ้าวอย่างเงี้ยผมอยากลองว่ะใช้ห้าล้านเลยอ๋อถ้าทีเดียวไม่ตายผมอาจจะต้องแถมนะโดยที่ ทีเดียวตายตีได้ยันตัวสุดท้ายเลยวะเนี่ยเออซิด วี สอง อ่ะเสกละ ลงมาแบบโหดแล้วก็แถมนะฮะผมจะแถมแบบเร็วๆเลยโอ้โหโอ้โหแป๊บนึงเฮ้ยเตะก่อนแล้วกันนะครับ หวังว่าจะตายโอ้ไม่เข้าไม่เข้า ไม่เข้าเลยเวลเรายังน้อยได้ขนาดนี้ก็ถือว่าแบบเก่งแล้ว นี่ไง โอ้เวลขึ้นโคตรเยอะผมจะรีบแบบจัดการมันให้เร็วที่สุดนะฮะอาจจะเสียงดังหน่อยนะครับตอนที่ใช้ skill ulti นะผมลดแบบสุดแล้วนะ อุ้ยครึ่งหลอดเกือบตาย ลงอีก มันยังไม่รู้ตัวใช่ไหม
爆弾。
นี่ไงเอ้ยรู้ตัวแล้วชิบหายละ อย่าพี่ เตะเตะทิ้ง ตายเนี่ย
平然爆弾。
กาก อืมอยากได้แรงกว่านี้ว่ะอัพอีกเน้นละผมเน้น damage อย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย ฟังจนหลอนอ่ะผมบอกเลยฟังจนหลอนอ่ะแม่งฟังอยู่นั่นแหละเออชิบหายละแล้วไงวะตายเฮ้อะ skill นี้โดนแน่นอนตายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ตายให้มันรู้ไปอืมเก้าร้อยห้าสิบเจ็ดแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปแวะกันที่เกาะ Snow Island นะครับเฮ้ยอู้มอนเลเวลเยอะมากบอสเจ็ดร้อยโอเคโอเคดีแล้วที่เราไปฟาร์มตรงนู้นมานะฮะถ้าเกิดว่าไปนั่งฟาร์มเกาะลิงเหี่ยวแน่นอนผมเห็นอะไรแวบๆเหมือนเจ้าทะเลใช่หรือเปล่า <laughs> นั่นใช่เจ้าทะเลหรือเปล่าไม่รู้ว่า stat ตันเท่าไหร่นะครับอาจจะเท่ากับเลเวลเลยนะห้าพัน กระทืบมา อืมโอ้ขึ้นน้อยว่ะเดี๋ยวนึงนะผมขอแวะไปที่เกาะนี้ก่อน เจ้าทะเลงบน้อย โอ้ย อะไรวะน่ะ อือ นี่ไงโอเคผมเปลี่ยนเกาะไปที่ Desert Island หนึ่งนะฮะสวัสดีครับไอ้ บอสอยู่ไหนเอ่ยต้องการเจอบอสของพวกนาย บอสเลเวลแปดร้อยห้าสิบนะครับชื่อมันก็บอกอยู่ว่า noob นะครับน่าจะไม่เก่งมากกระโดดถีบหน้าน่าจะตายอยู่ แปะ เออโอ้โห drop น้อยมากเลย โดนหมดไหมถ้าโดนหมดจะโอเคมากอุ้ยโดนหมดจริงๆมันฟาร์มตรงนี้ได้นะเว้ยแต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยแวะไปที่เกาะ Desert สองเวลเก้าร้อยห้าสิบข้างในน่าจะเป็นเวลพันหนึ่งนะฮะ drop ยูตะ hair ผมยูตะ drop จากไอหมอนี่นะฮะขอถีบทีเดียวพอ อืมทีเดียวพอทำไมมันดู drop น้อยจังเลยวะ เต็มหน้าอืมไหนลองด้านหน้าดิจะได้เยอะกว่าข้างในปะ รู้สึกบอสพวกเองแม่งกากมากเลยเว้ย โอ้โดนทุกตัวเลยโอ้โหแล้วได้ยังเยอะขอสแปมตรงนี้สักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าต่อไปต้องไปฟาร์มที่ไหนนะจริงๆมันน่าจะมีที่โหดกว่านี้แหละแต่ตรงนี้มันแบบมันโดนทุกตัวจากสี่สิบเจ็ดนะฮะขึ้นมาตอนนี้หกสิบสามตอนนี้ก็เวล หนึ่งพัน แล้วนะครับอีกแค่นิดเดียวเอง อันนี้เวลเก้าร้อย ขอเหยียบหน่อยนะไอ้ หนึ่งสองสามเหยียบ skill เดียวใช้สักคุ้มอ่ะจริงๆเติมมาใช้อยู่ skill เดียวผมจะ warp ไปที่เกาะต่อไปเลยครับภาษาอะไรวะเนี่ย นี่ตัวอะไรอีจิโก ไม่รู้ใช่หรือเปล่าเรียกไว้ก่อน แต่รัวๆแต่รัวๆตายไหม ตายไหมไม่ตายด้วยตายเนี่ย skill มันชอบค้างไงตัวเนี้ยไม่รู้เป็นไร อ๋อหายแล้วนี่ โอเคน่าจะมีแค่นี้ฮะตรงนี้เรา warp ไปที่อื่นครับโทจิ Island เหรอโอโอที่คุ้นๆที่คุ้นๆนะเออข้างบนนั้นมีโกโจปะโกโจร่างที่มันเอ่อร่างตื่นอะตบโทจิเล่นแล้วกัน drop อะไรบ้าง drop โกโจ blood อ๋อสามารถหาได้ที่นี่โอเคเพื่อน นายโชคร้ายหน่อยนะนอกจากจะโดนโกโจกระทืบแล้วยังต้องโดน KJ กระทืบอีกเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวผมตีมันก่อนทำไมผมถึงโดน damage จากมันแต่นี่แหละตายโดยที่ไม่ได้แตะตัวแน่นอน ลงแบบเต็มๆเลยนะไอ้
爆弾。
อืมเอ้ยตายได้ไงถีบตูดเลย รอบนี้แหละไม่ให้เล่นไม่ให้เล่นไม่ให้เล่นเล่นอะไรไม่ให้เล่นนี่ไงถีบหน้าด้วยมาถีบแบบเต็มๆเลยอ่ะมีแบบ stop ให้เราดูแบบช้าๆด้วยนะฮะ ได้มาหนึ่งหนึ่งเก้าเก้า เรียบร้อยหนึ่งสองศูนย์สี่ เดี๋ยวเวลาเปลี่ยนเกาะเออเกาะต่อไปนะครับเป็นเกาะอะไรเอ่ยนี่ดูหน่อยดิปลาแดงมันอ่านว่าอะไรปลาแดงปลาแดงพีระมิด อ้าวปลาแดงปลาแดงบอสมันอ่านว่าอะไรวะ โอ้ drop น้อยว่ะตรงนี้มัน drop น้อยนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนเกาะดีกว่านะฮะ Magma Island นะครับเกาะต่อไปที่เราจะไปเออเร็วพันเจ็ดร้อยโอเคน่าจะตรงนี้แหละต่อเลยฮะ เหยียบ อืมโอ้โหขึ้นอย่างเยอะ ตีมอนรู้สึกว่าจะขึ้นเยอะกว่าตีแบบพวกบอสอีกนะครับแล้วข้างบนนี่มันอะไรวะเนี่ยมันเยอะจังเลยวะคือถ้ามี skill ที่มันใหญ่กว่านี้ผมว่าน่าจะฟาร์มแบบ chill เลย อันนี้มันโดนแค่ไม่กี่ตัวไงขอสแปมสักครู่หนึ่งแล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้ก็เอ่อหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า เลยครับ ส่วน stat ได้มาอีก สี่ร้อย น่าจะตันเลยปะนี่ไง ตันอยู่ที่ ห้าพัน จริงด้วยครับ ทีนี้ก็สบายแล้วไปอัพอย่างอื่นฮะ อย่างเช่นเลือดเงี้ยไหนดูดิว่า gift มีอะไรบ้าง อย่าบอกนะว่าเอา เค เจ gift ได้เหรอแล้วเติมสดด้วยไง โอ้ลุงยิบซื้อในร้านดีกว่านะครับ rate คุ้มกว่านี้เยอะ ใครอยากเติมก็ไปเข้าร้านคิตตันช็อปได้นะครับ ตอนนี้ก็เวล หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ ตรงนี้ฟาร์มได้ดีมาก ผมบอกเลย ใครที่มี skill ใหญ่ๆนะฮะ แล้วอยากฟาร์มขึ้นมาตรงนี้คุณจะได้ฟาร์มแบบ chill มาก ดูมอนดิกี่ตัวเนี่ย แต่ว่าผมเสียดายมากได้แค่นี้ไง ถ้าเกิดว่าได้ทั้งหมดเนี่ย โอ้โห ทีเดียวน่าจะขึ้นเป็นร้อยจริงๆ ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า พูดไว้ก่อนนะครับ ฟาร์มต่อครับผม ขอ หนึ่งพันห้าร้อย ผมจะเปลี่ยน quest แล้วนะ ไม่ได้เปลี่ยน quest เดี๋ยวเปลี่ยนจุดนะครับ เกมนี้มี quest ลืม ไอ้ skill นี้ใช้สักคุ้มอะซื้อมาใช้อยู่ skill เดียวจริงๆ รอบเดียว รอบสุดท้ายน่าจะขึ้นเลยนะครับ พันห้า พี่ว่าไง ไม่บอกหรอก อืม หนึ่งห้าศูนย์สามด้วย ไปที่ Dark Island เออ ไม่ต้อง save หรอกมั้งอุ้ยเวลสองพันเลยเหรออู้สองพันห้าร้อย แต่ว่าถ้าโดนทั้งหมดนี่จะคุ้มมาก คุ้มไหม มาดูกัน ตุ้ม อ่า เราก็จะสแปมตรงนี้ต่อไปนะครับ ให้ถึงเลเวลเอ่อสองพันเลยได้หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน แต่น่าจะได้นะครับ ข้างบนนี้เวลอะไร สองพันเจ็ด ตรงนี้ก็ สามพันปะนี่ไง สามพัน Dark Pirate drop อะไรไม่รู้ เดี๋ยวค่อยไปอ่านนะครับ ขอต่อยก่อน ต่อยก่อนค่อยคุย โอ้ ตรงนี้ drop เยอะ เรามาฟาร์มตรงนี้ดีกว่านะครับ จริงๆข้างบนบอสก็ฟาร์มได้นะครับ แต่ว่าผมอยากได้แบบเยอะๆไง เอาตรงนี้แหละ น่าจะได้เยอะดี ลงเลย โอ้โห ผมอาจจะต้องไปหาแบบมอนโตนโหดกระทืบแล้วนะครับ มันจะได้แบบขึ้นทีเดียว ห้าพัน เลยได้ไหม โอ้นี่ขึ้นเยอะจริง ใช้เวลาอยู่ในเซิร์ฟนี้ หนึ่งชั่วโมงนะครับ จริงๆ ถ้าไม่รวมต้นคลิปนะฮะ ที่เราแบบทำนู่นทำนี่ ก็ประมาณ สี่สิบ นาที แบบเริ่มฟาร์มนะ ประมาณ สี่สิบ นาทีครับ ถึงเวล พันหกร้อย ตอนแรกนึกว่าจะฟาร์มช้ากว่านี้ไง ตอนเริ่มแรกแม่งแบบขึ้นน้อยมาก จริงๆผมสามารถสแปมจนเลเวล ห้าพัน อาจจะได้นะครับ แต่จะได้เห็นแค่เกาะเดียวไง มันก็เลยแบบอาจจะน่าเบื่อนะฮะ โอเค ผมฟาร์มตรงนี้ที่เดิม ฟาร์มต่อ เหยียบ พันแปดร้อย เปลี่ยน quest กัน เปลี่ยนจุดฟาร์มครับไม่ได้เปลี่ยน quest เรียบร้อย ไปที่เกาะ Dummy Island ครับ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเกาะที่เอาไว้ฟาร์มจริงๆหรือเปล่า มันชื่อดัมมี่อ่ะนี่ไงดัมมี่จริงด้วยฮะ ขอลอง damage ของ KJ หน่อยดิ ตอนนี้ผมอัพตันแล้วนะ เท่าไหร่ นี่คือ damage เต็มๆของ KJ นะฮะ skill แรก แปดหมื่นหกพัน skill สองตอนแบบรัวๆ โอ้โห เป็นแสน เป็นแสน แสนหกหมื่นสี่พัน คือถ้าโดนจริงๆนี่คนโดนทีเดียวตายเลยนะเว้ย แล้ว skill C ล่ะ
爆弾。
โอ้มสองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน โอ้ my god
でもことはなぜならばこれで終わりだからだ。
Damage หนึ่งล้านสี่แสนโอเคผมเปลี่ยน quest แล้วกัน ไม่ได้ดิ เปลี่ยนจุดฟาร์มนะ ตรงนี้ไม่มีอะไรให้เราฟาร์ม jungle วี สอง นะครับ น่าจะเป็นเกาะสุดท้ายละ เราน่าจะต้องอยู่ที่นี่แบบยาวๆเลยนะครับ น่าจะไม่ได้เปลี่ยนละ เพราะตรงนี้ก็ สี่พัน โอ้โห สี่พัน แล้วแชงคูดด้วย ไม่เก่งหรอก ถ้าได้ทุกตัวผมบอกเลย ผมจะปักหลักอยู่ที่นี่แบบยาวๆเลยนะครับ มาดูกันว่าจะได้ไหม ลงละสาม สอง หนึ่ง ลงมา ตูม ได้ทุกตัวครับ โอ้โหเลเวลขึ้นโคตรเยอะ อัพต่อนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวอัพเลือดก่อนเลยแล้วกัน เลือดก็ สองพันสี่ร้อย นะฮะ ต่อครับผม ได้ไปเยอะมาก ได้รอบละแบบเกือบร้อยอ่ะ แม่งขึ้นเยอะจริง คอยดูนะ ตอนนี้ ห้าสิบห้า ขึ้นมา เก้าสิบสี่ เกือบร้อยอ่ะ เดี๋ยวเราดูแชงคูดดิ มันจะเก่งซ้ำไหนวะ ต่อยแบบธรรมดาก็พอละนะ skill เดียวพอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันเก่งแปลกๆวะ เฮ้ย มันเก่งแปลกๆ โอ้โหพี่แกเทวาอาสันใส่ อย่าพึ่ง ขอระเบิดก่อนนะพี่ อันนี้ไปหนึ่งแสน damage ยังไม่ตายอีก โอ้โห เก่งจริง เก่งจริงไม่โม้ ของจริงนี่หว่าพี่แก สมแล้วที่เป็นแชงคูดบอสตัวสุดท้าย ผมไม่อยากตาย ผมไม่ได้ save ครับ ผมไม่ได้ save ครับพี่ เหยียบ โอเค damage ไปแสนหนึ่ง ไม่แสนละสองแสนแล้วเนี่ย แป๊บนึงนะ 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 เหยียบ ไม่เออได้ดาบไหม ดาบ saber อ่ะ ขอได้ไหม กิฟฟอนอ่ะ โอเคตาย โอ้โห drop อย่างน้อย ไปกลับไปตีมอนกลางๆดีกว่านะครับ น่าจะ ห้าพัน เลยครับตรงนี้ ไม่มีอะไรมากครับ ผมก็ต้องสแปมต่อไป จนครบ ห้าพัน นะ บอสแชงเกิดนานนะครับ น่าจะเป็นบอสที่โหดมากๆเลย โอเค ผมก็จะสแปมตรงนี้แหละ ลงเรื่อยๆฮะ สองพัน ละ เหยียบ อืม โคตรเฟี้ยว
爆弾。平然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 爆弾。
เอาละครับผ่านมาเกือบสองชั่วโมงนะครับถ้าเอาจริงๆก็ไม่ถึงหรอกนะครับสองชั่วโมงเพราะว่าอย่างที่บอกครับต้นคลิปทำนู่นทำนี่เอ่อตอนนี้นะครับขาดอีกประมาณยี่สิบแปดเองนะครับสำหรับเลเวลผมก็จะเลเวลตันแล้วนะครับผมจะลองไปสู้กับบอสซิดดูอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นซิด วี สอง นะอยากจะรู้ว่าตอนนี้ผมสามารถสู้กับมันได้แบบสูสีบ้างหรือยังแล้วผมก็ได้ใช้เป็นในเรื่องของผลน้ำแข็งนะเพราะคิดว่ามันอาจจะเก่งนะแต่พอเรามาใช้ดูแม่งกากมากเลยเว้ยหรือเป็นเพราะของเรามันโหดเกินไปทุกอย่างมันก็เลยดูกากวะเนี่ย เดี๋ยวผมจะใช้ผลดอคืนแล้วกันนะครับผลประตูกินเข้าไปเลยแล้วตัวก็จะตายแล้วก็บอสแชงคูดเนี่ยผมอยากรู้มากเลยว่ามัน drop อะไรบ้างอาจจะเวลตันเลยก็ได้นะตีมัน กระโดดเหยียบ อืม ลืมไปว่าไม่เทวาอสันทีเดียวตายแล้วผมอยากได้ดาบมันว่ะโยรุไม่ใช่ <laughs> เชงชัยโยรุเออดาบวันนี้ครับกิฟฟรอนนะครับผม
でも
มาตีเลย
もうそんなこと。
ตายไหมอ้าวตายด้วยมาแก้มือแล้วจะสูสีกันหรือเปล่าได้เวลาแล้วทำอะไรก่อนดีนี่ก่อนแล้วกันเอาไม่ถึงโอเคชิบหายละ skill V ไม่ถึงแม่งจบเลย
平然爆弾。
เหยียบเขาให้แล้วก็กระโดดถีบไม่ได้ถีบนี่หว่าอันนี้ต่อยต่อยรัวๆก่อนอย่าให้มันใช้ skill ครับ damage ผมแรงละนี่ไงเตะโอ้ยทันไหมทันอยู่เตะสตอมิกอะไรไม่ฟัง <laughs> บทอะไรไม่ฟังเหยียบ
平然爆弾。
อืมถีบอีกไม่ใช่ถีบต่อยอีกมันตายปะอือเรียบร้อย skill หายไหมโอ้โหไม่หายด้วยตอนนี้ครับผมขาดอีกเจ็ดเลเวลนะครับตีไอเซนดีกว่านะครับเอาไอเซนบ้างยังไม่เคยตีขาดแค่เจ็ดเลเวลเองไอเซนน่าจะ drop ได้อยู่นะฮะนี่ไงต่อยแบบ combo โดย combo เข้าไปถีบหน้าตูมแล้วก็เตะเพิ่มตายไหมไม่ตายแถมแถมเอฟเฟกต์ของซิดแม่งยังค้างอยู่เลยโอเคเรียบร้อยเลเวลตันแล้วครับผมเป็นเกมที่ฟาร์มได้ง่ายมากตอนแรกผมนึกว่ามันจะฟาร์มได้ยากกว่านี้นะแต่เข้าจริงๆแล้วฟาร์มง่ายมากนะครับถ้าพูดว่าง่ายกว่าทุก
平然爆弾。
map ที่ผมเคยฟาร์มมาคือมันก็ไม่ไม่เกินตัวมันก็ฟาร์มได้แหละนะฮะในสุคุนะผมสามารถ craft มันได้ไหมผมต้องมียูจิก่อนแล้วค่อยมา craft ปะเอางี้กลับเกาะแรกเลยดิลองทดสอบ damage ยูจิกันนะครับนี่ครับได้ละอ๋อมันเป็น special จริงด้วยเป็น special นะครับอย่างละ ห้าพัน นะครับอัพได้สี่อย่าง special นี่ฮะประมาณนี้ลองยูจิดิเก่งซำไหนมีทั้งหมดสาม skill skill แรกต่อยรัวๆ damage เข้าไปตอนนี้นะครับทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับผมมาดู skill C กันนะครับผมเอ่อลองกดแช่ไว้ดูนี่คือ damage ที่ทำได้ทั้งหมดยี่สิบห้าทำไมกากจังวะ Black Flash อืมเท่าไหร่ดูไม่ทันแป๊บนึงรอรีก่อนเฮ้ยมันนานเกินไปเปล่า Black Flash เนี่ยเนี่ยมันมันกดโอเคได้ละ สามพันห้าร้อย แล้วก็ถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงฝนนะครับต้องขออภัยนะบ้านผมนะฝนมันเริ่มตกแล้วนะ point ของเรานะครับมันยังเหลืออีก ห้าพัน นะฮะมันสามารถอัพได้ทั้งหมดสี่อย่างอย่างที่ผมบอกเลยนะครับผมจะอัพเป็นในเรื่องของซอสนะเพราะผมเนี่ยจะลองไปทำโยรุนั่นเองเดี๋ยวเราแวะไปทำโยรุนะครับวิธีการทำน่าจะไม่ผิดเราต้องไปที่เชียวทาวนะครับไต่บันไดขึ้นไปแล้วกันนะครับโอ้ขึ้นได้แค่เนี้ยอ๋อออกมาได้นี่ไงมีฮอกนะครับอยู่บ้านตรงกลางเลยนะครับไม่ใช่บ้านเนี่ยเรียกว่าเป็นปล่องตรงกลางครับเราต้องใช้มีฮอก hat นะครับแล้วก็โยรุ shard ซึ่งไม่มีหมวกมีฮอกอุ้ยได้หมวกมีฮอกนะครับจากการสุ่มตรงนี้ได้โกโจบัตด้วยแล้วก็โกโจ hair ใช่ปะนี่นะครับได้โกโจ hair บัตมาแล้วก็เลือดโกโจนะครับนี่ก็อาจจะทำโกโจได้นะครับในคลิปนี้เอ้ยมาทีเดียวคุ้มเลยเหรอมาครับเลยครับนี่ได้ไปแล้วดาบโยรุมาที่เกาะโทจินะครับเราจะลองไปซื้อโกโจดู <laughs> เป็นโกโจร่างเอ่อร่างคลั่งนะฮะโกเมนอามาไนไหนลองดิเอ้ยได้เอาซื้อได้จริงด้วยมีโทจิตรงนี้ด้วยนะครับไปครับเดี๋ยวเราเนี่ยแวะไปที่เกาะดัมมี่นะครับไปทดสอบ skill ดูว่ามันจะเก่งแค่ไหนนะครับผมสลับโกโจแต่ก่อนอื่นขอโยรุก่อนนะครับ skill แรกครับผมโยรุแฟตโอ้ยเป็นการพุ่งไปฟันนะครับพุ่งผ่าน damage หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับต่อไปครับโยรุ slash มีการป่ายขึ้นดาบไปครับ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย นะฮะ skill C โยรุ slam อ้าวเลยเฉยเลยลองอีกรอบทุบ ป้าบหนึ่งหมื่นทำไมมันดูเบากว่า skill อื่นๆวะมาครับเดี๋ยวเราเนี่ยมาทดสอบ damage ของโกโจบ้างนะครับ skill แรกชื่อบูพูนะครับผมเป็นการดึงนะนี่เป็นอย่างนี้เลยดึงมานะครับทำ damage ไป ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด มาลอง skill สองครับผมเลสพุทเป็นการผลักนะฮะมีดึงกับผลักโอเค นี่อุ้ย skill สวยนะ damage หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับถือว่าสวย skill สวยมาก เนี่ย เดี๋ยวลองดึงแล้ว combo ดิดึงมา combo นี่ฮะลอง skill C นะครับผม Imaginary Hollow Purple กด นี่ไง
順天と反転。
เฮ้ยมีท่านี้ด้วยว่ะ
紫。
damage ห้าหมื่นแปดพัน เฮ้ยเท่เท่อันนี้อันนี้เท่อันนี้เท่จริงโอ้ท่ารีนานอยู่นะเสียดายมันไม่บอกนะเวลาในการรีเว้ยเออต่อไปเป็น skill Awake นะฮะ อ๋อ เฮ้ย เฮ้ยมีด้วยเหรอ มาแล้ว skill หนึ่ง ดึงมา damage แปดพันหก อ๋อเป็นการ buff นะครับ skill สอง เลด damage หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ใช่หรือเปล่าเอาใหม่ใกล้ๆเลย อ่าใช่ครับแล้วก็ Imaginary
順天と反転。それぞれの無限を衝突。
โอ้เท่ว่ะ
紫。
อืมเจอมุราสกิเข้าไป แปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะฮะประมาณนั้นคือเกมนี้มันค่อนข้างจะหาของง่ายหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเรามาสุ่มตรงเนี้ยสุ่มเพชรนะมันจะมีโอกาส drop ของดีเว้ยซึ่งจะมีระดับ mythic อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเฮ้ยได้คำสาปได้นิ้วคำสาปสุคุนะมาเอางี้อาจจะ craft ได้นะเว้ยผมเห็นนะครับสุคุนะร่างแรกมันใช้แค่นิ้วคำสาปหนึ่งอันนะครับแล้วก็ยูจิซึ่งผมสามารถ craft ได้นะนี่ครับได้แล้วสุคุนะมีทั้งหมดสาม skill นะครับผม skill แรก อุ้ยเท่ อุ้ย damage หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ skill ต่อไปครับผม กระโดดกลับหลังแล้วฟันครับ สองหมื่น นะฮะ สองหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบห้า skill สุดท้ายกาอาณาเขตปะ เฮ้ย มีกาอาณาเขตเหรอ นึกว่าไม่มีเว้ยยังมีเฉยเลย นี่ครับเป็นศาลเจ้านะฮะขอพูดเยอะๆหน่อยละกันเดี๋ยวลิขสิทธิ์ผมลิขสิทธิ์ไว้พูดเยอะๆ damage ทั้งหมด เจ็ดหมื่น ครับที่ทำได้ครับ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะครับผมโอเคครับสำหรับในคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะฮะฝากกดไลค์ผมด้วยสักคนละทีนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมคลิปหน้านะครับอยากให้ผมเนี่ยไปแวะ map ไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม
でも、もうそんなことはどうでもいい。なぜならば、これで終わりだからだ。ケージェーのにじゅういちもまた。拳銃乱作戦。